เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
อืม
กระสุนนัดแรกโดนนกฟีนิกซ์ตัวใหญ่
อ่าเข้าเป้านะ
นะครับ หนึ่งตัวเลยนะครับอันนี้ผมเอาตัวเลขมาให้เห็นแล้วว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยนะครับเราจะแย่กว่านี้
ครับ
นะครับและความเสียหายเนี่ยไม่ใช่แค่การหลอกลวงต้มตุ๋นหรือค้ามนุษย์ภาคธุรกิจที่เราเห็นเนี่ยนะครับ นักท่องเที่ยวจีนลดฮวบเลยจากเรื่องนี้
ครับ
นะครับและนี่นะครับใครจะไปค่อนแคะบอกนี่ไงไปทำดีเอาใจจีนอ้าว แล้วถามว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยนะครับวันนี้เราต้องการจะฟื้นฟูเศรษฐกิจถ้าเราไม่แคร์นะครับลูกค้าของเรา และเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่กระทบต่อนักท่องเที่ยวจีน ถ้าประเทศนั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วยเครือข่าย call center ที่หลอกลวงพร้อมจะเกิดอาชญากรรมอย่าว่าแต่จีนเลยครับฝรั่งมันก็ไม่มานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับรัฐบาลเขาเริ่มทำด้วยการตัดไฟ ตัดน้ำมันตัดเน็ตเนี่ยอันเนี้ยหลักการเนี่ยเข้ามาถูกทางแล้วนะครับ สอง กระสุนนัดที่สองอันนี้ต้องบอกว่า นายใหญ่อันนี้ต้องบอกว่าฟาดสีน้ำเงินได้ได้สะใจเต็มๆถูกโอ้โหฟาดกกหูเลยงานนี้นะครับต้องบอกว่าอนุทินสีแหง
ฟาดกกหูหรือฟาดตรงไหนครับอาจารย์ ครับ
ไม่ใช่อะไม่ใช่อนุทินแค่สลบนะครับ อนุทินเนี่ยสีแหงเลยเรียกได้ว่าสะบักสะบอมสาหัส
ยังไงครับอาจารย์
นะครับเราพูดกันก่อนนะคุณเก่ง จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันจะไม่มีอะไรซับซ้อนเลย นะครับถ้าหน่วยงานภายใต้กระทรวงมหาดไทย ซึ่งคุณอนุทินเป็นรัฐมนตรี นะครับรู้จัก นะครับคำว่าประโยชน์ของชาวบ้าน
อ่า
คนไทยโดนหลอกเศรษฐกิจไทยพังพินาศขนาดนี้ส่งผลกระทบขนาดนี้ ยังมาลอยหน้าลอยตาบอกร้องเพลงอยู่ได้ว่าหนูไม่รู้ว่าไฟฟ้าเข้าไปทำอะไร
ครับ
นะครับแล้วก็โยนไปโยนมานะครับจนสุดท้ายแล้วเป็นยังไงครับจนสุดท้ายแล้วนายกนายน้อยนะครับกับรองภูมิธรรมโชว์ความเป็นผู้นำเลย สั่งเด็ดขาดบอก ขอโทษนะตัดมันเดี๋ยวนี้แหละ
อืม
นะครับคุณอนุทินนะครับจากรัฐมนตรีมหาดไทยก็เลยเป็นได้แค่อะไรครับ แหมผมไม่อยากพูดเลยนะ เป็นได้แค่เด็กเดินเอกสารเด็กเดินหนังสือราชการ นะครับเวลาเราเข้าไปในหน่วยหน่วยงานราชการเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
แม้ว่าวันนี้จะรับส่งเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ แต่มันก็จะมีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาทำหน้าที่นะครับถือแฟ้มอะไรเนี่ยไปส่งตามห้อง
ครับ
นะครับวันนี้เนี่ยนะครับจากมทหนึ่งโง่เฮงดีๆเพิ่งไปประกาศนะครับไปฟาดนายใหญ่เขาที่ศรีสะเกษ
อ่า
ไปฟาดนายใหญ่เขาที่เชียงราย
ครับ
ไปฟาดนายใหญ่เขาที่บึงกาฬ นะครับโอ้โหตอนนั้นนี่ออร่าแบบสุดๆเลยสถานการณ์แค่สองวัน นะครับ โชว์ออร่าวันวันเสาร์ นับมาวันอาทิตย์พอมาวันจันทร์ นะครับไม่ยอมตัดไฟวันอังคารนายกนายน้อยเขาปาดหน้าเขาสั่งตัด โอ้โหจากมีออร่ากลายเป็น สีแหงเลย
ครับ
นะครับเพราะนั้นนี่นะครับก็ต้องบอกว่า งานนี้เนี่ยนะครับภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยมันถูกเปรียบเทียบเลยครับระหว่างคนซึ่งมองว่าเฮ้ยมีออร่าจะเป็นนายก แล้วพูดตรงๆนะโดยวัยวุฒิเนี่ยมากกว่านายกนายน้อย นะครับร่วมยี่สิบกว่าปี
ครับ
ผ่านตำแหน่งสำคัญสำคัญอะไรมาเยอะผ่านวิกฤตนะครับเรื่องของอะไรครับเรื่องของทั้งไข้หวัดนก วิกฤตเรื่องโควิดไม่น่าเชื่อครับผ่านสมรภูมิใหญ่ขนาดนี้
ครับ
แต่พอมาถึงเวลาทีเด็ดทีขาดกลายเป็นว่า ไม่กล้าตัดสินใจนะครับเหมือนกับนายกนายน้อย นะครับเพราะนั้นอันนี้เนี่ยนะครับผมจะบอกเลยนะแฟนคลับสีน้ำเงิน นะครับโดยเฉพาะครูใหญ่เนวินต้องไปขันน็อตด่วน
ครับ
โดยเฉพาะนะครับ พวกลูกน้องที่อยู่ในกระทรวงมหาดไทย นะครับผมเรียนเลยว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับ
อืม
ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วนะครับเรื่องกลไกประจำไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ยที่เรียกว่าใคร ใครไปอยู่นะเคลิ้มทุกคน ถูกครับนายดีครับผมเหมาะสมครับท่าน ใครไปอยู่เนี่ยพวกนี้อวยจนเสียคนหมด งานนี้นะครับคุณอนุทินก็เหมือนกัน นะครับก็ถูกพวกนี้แหละครับอวยนะครับอวยจนเสียคน นะครับกะโชว์ว่าเฮ้ยเนี่ยฉันเป็นลูกพี่เบ่งกล้ามปกป้อง แต่การปกป้องลูกน้องโดยละเลยผลประโยชน์ของคนไทยทั้งประเทศเนี่ยนะครับอันนี้ต้องบอกว่า พลาดทางการเมืองอย่างร้ายแรงที่สุดนะครับในชีวิตทางการเมืองของคุณอนุทิน
ครับอาจารย์จ้าแต่ว่า
ผมผมขอต่ออีกนิดเดียวนะ
ครับ
คุณอนุทินเนี่ยเล่นการเมืองตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะครับผมเห็นท่านมานาน
ครับ
นะครับคุณอนุทินเดินเกมการเมืองได้ดีมากๆ แต่ผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าตลอดเส้นทางการเดินการเมืองคุณอนุทินรอบนี้ คุณอนุทินตัดสินใจทางการเมืองที่ผิดพลาดที่สุด
คือกำลังจะมองว่าเมื่อวานเนี่ยเขาก็พยายามจะแก้เกมหรือเปล่า
นะครับ ครับ
เขาก็จะพยายามจะไปกดปุ่มตัดไฟให้เห็นว่าเขาเป็นคนกด
มันจบไปแล้ว
อืม
คือคุณกดเพราะอะไรเพราะคุณถูกสั่ง นะครับแต่คุณไม่ได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำผมจะบอกให้นะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับ ผมจะบอกว่าก็เพราะว่าคุณอนุทินเคลิ้มกับระบบในกระทรวงมหาดไทย จริงๆแล้วนะครับเรื่องนี้ คุณอนุทินมีข้อจำกัด เราพอเข้าใจได้ แต่ท่าทีเนี่ยต้องไม่ใช่บอกว่าเฮ้าขอโทษนะมึงอยากให้กูตัดมึงสั่งมา ไอ้อย่างนี้มันไม่รับผิดชอบ ก็ความเสียหายมันเกิดเนี่ยอย่างตัวเลขที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยชาวบ้านก็ถูกหลอก
ครับ อืม
ภาคท่องเที่ยวก็เจ๊งเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่มาเนี่ย
ครับ
ไอ้อย่างนี้มันไร้ความรับผิดชอบ แต่สิ่งที่คุณอนุทินควรจะทำตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วคือว่า แทนที่จะเอาไอ้นี่นะไอ้หนังสือมาเปิดว่าอ้าวนี่ไงก็ถามหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ไปแล้วไง คุณอนุทินต้องใช้ลูกน้องในกระทรวงมหาดไทยอะนะครับที่ได้ดิบได้ดีเนี่ยนะครับผมไม่บอกตำแหน่งแล้วกัน เดินไปบี้สสมชบอกเฮ้ยกระทรวงมหาดไทยอยากตัดนะ เร่งประชุมเร่งประชุมให้ผมหน่อย แต่ไม่ใช่รอให้ภูมิธรรมมาสั่งประชุมให้คนนั้นมาสั่งประชุมให้คนนี้มาสั่งประชุม มันเสียความเป็นผู้นำคนจะเป็นนายก
อ่า
อันนี้ผมบอกเลยนะ คุณอนุทินนะครับวันนี้ไป ไปเปลี่ยนสตาฟซะ
ครับ
แล้ววันนี้นะครับต้องออกจากคำยกยอปอปั้นของพวกมหาไทย นะครับคนไปอยู่มหาไทยนะครับเสียคนแบบนี้มาเยอะแล้ว ถูกครับท่านเหมาะสมครับผม เยี่ยมครับนาย วัฒนธรรมแบบนี้แหละครับมันทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหลายคนเนี่ยนะครับเสียผู้เสียคน ไม่ต้องให้ผมพูดเฉพาะเคสนี้หรอกก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีประวัติศาสตร์ทางการเมืองมาทั้งนั้น นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้นะครับ คุณอนุทินสะบักสะบอมที่ผมบอกซีแหงเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าไปเมืองจีนนะครับรีบหายาจีนนะครับกินแก้ช้ำในซะ
ครับ
จะเป็นบัวหิมะนะครับหรือว่าจะไปพบอะไรครับก๊วยเจ๋งอึ้งยงอึ้งเยียซืออะไรจะต้องใช้พลังภายในประสานกระดูกนะครับหรือใครเคยดูหนังจีนใช่ไหมกระบี่เย้ยยุทธจักรพระเอกนะครับจะต้องไปกินยาจีนยาชูกำลังก็รีบทำ นะครับเพราะวันนี้นี่ต้องบอกว่าท่านเสียทรง
อืม
นะครับแล้วดูสิครับโอ้โหออร่าเมื่อวันเสาร์นะครับไล่หนูตีงูเห่ากำลังฟาดนายใหญ่
ครับ
สื่อทุกสำนักบอกประโคมบอกนายใหญ่แย่แล้ว นะครับ นายใหญ่พลิกเกมนิดเดียวนะครับกลายเป็นว่าสีน้ำเงินวันนี้เป็นรองเลย อีกท่านหนึ่งนะครับที่ผมต้องบอกว่าต้องแก้เกมด่วนเลยนะครับคือใครคือครูใหญ่เนวิน
ครับ
นะครับวันนี้นะครับครูใหญ่เนวินครับเราได้เห็นแล้วว่าครูใหญ่เนวินเนี่ยสำคัญกับอนุทินขนาดไหน ถ้าเก่งเคยฟังเพลงอะไรนะลมหายใจประมาณนั้นเลย
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครูใหญ่เนวินวันนี้เนี่ยต้องไปขันน็อตพวกลิ้วล้อในกระทรวงมหาดไทย นะครับลิ้วล้อในกระทรวงมหาดไทยที่ทำให้คุณอนุทินเนี่ยน้องรักของครูใหญ่เนวินเนี่ยเสียทรงเนี่ย นะครับต้องรีบไปขันน็อตครับ คนพวกนี้นะครับได้ตำแหน่งแต่งานไม่ทำ นะครับประจบสอพอนะครับเลียแข้งเลียขาเจ้าตำแหน่งอย่างเดียวแต่ไม่รับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชน
ครับ อืม
ไอ้แบบนี้เนี่ยนะครับ นายใหญ่เขาอ่านเหลี่ยมนิดเดียวเขาพลิกเกมนิดเดียวเป็นยังไงครับวันนี้ คุณอนุทินแทบไม่มีที่ยืนทางการเมือง นะครับ
ครับใช่อาจารย์
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเห็นกันง่ายๆอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับแล้วผมจะบอกนะครับ พลพรรคสีน้ำเงิน นายใหญ่จะฟาดแบบนี้ไปเรื่อยๆฟาดแบบนี้ไปเรื่อยๆแน่นอนสีน้ำเงินมีสวนะครับมีองค์กรอิสระ แต่เกมอะไรก็ตามนะครับต่อให้มีสวต่อให้มีองค์กรอิสระ ถ้าไม่ได้ใจประชาชน ไม่มีประโยชน์
ครับ
อาวุธสองอย่างนี้ไม่มีประโยชน์เลย เพราะอะไรครับไม่ว่าสวหรือองค์กรอิสระ นะครับ ก็ต้องยึดโยงกับผลประโยชน์ของประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ต้องบอกว่านายใหญ่เนี่ยเขาเหนือชั้น นะครับเขาเหนือชั้นขณะเดียวกันอนุทินที่เสียทรง นะครับเพราะอะไร ไม่ใช่อนุทินไม่เก่ง
ครับ
แต่อนุทินไปเคลิ้มกับอะไรครับกับ ลูกน้องในกระทรวงมหาดไทย ผมเรียนนะครับพวก เลียขอโทษนะเลียตรีนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเอาออกไปให้ห่าง มีเยอะ นะครับไม่อยากถ้าอยากรู้ว่าใครเดี๋ยวผมจะบอกชื่อให้
ครับ
นะครับทั้งนั้นแหละเดินตามแห่แหนกันไปนั่นน่ะแต่ถามว่ามันใช้งานได้เรื่องสักคนไหมไม่มีใครเห็นหัวประชาชน